สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี งวดประจำวันที่สี่นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้วันที่สามนะครับก็ ให้ลาวสตาร์เนาะไปออก V ให้ วี ไอ พี มาออกลาวสตาร์นะครับเมื่อวานนี้สลับกันอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ ช่วงนี้แนวทางก็ขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับผม หวยลาวสตาร์กับลาวสตาร์ วี ไอ พี เมื่อวานนี้หลุดนะครับ เนาะทั้งสองรอบเลยนะครับ ลาวสตาร์ผลที่ออกสามเก้าศูนย์กับเก้าสี่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี หกหนึ่งสองกับสองหกนะครับ สามเก้าศูนย์นะครับผมให้รอบ วี ไอ พี เนาะเนี่ย นะครับเก้าเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ ส่วนผล นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็นี่หนึ่งสองเนาะ นะครับก็แนวทางมาสลับกันนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของวันที่สี่นะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะก็ทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับวันศุกร์ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเลขเก้า สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก สามตัวนะครับเก้าห้า ศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ห้าหกเก้าห้าเนาะสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ได้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดหก นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ก็ขอให้แนวทางเนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้ขอให้โชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ